สวัสดีจ้ะเข้าครัวจ้ะเป็นมืออีหยังก็บ่ต้องอยากหูหัวปวดมันดอกเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาเฮ็ดข้าวผัดเด้อจ้ะหมักหมูเอาไว้แล้วหมักหมู เอ่อ ใส่แป้งใส่ไข่แล้วผงฟูแต่เห็นฟองๆนี่ น้ำโซดาจ้ะใส่น้ำโซดาเข้าไป ส่วนเอ่อแม่งอันนี้เด้อจ้ะให้เขาเจ้าไปซื้อมาใหม่ๆนี่ละ มันสิเป็น สเน็กเองกับบ่ฮู้แล้วเนาะ มันสิเป็น มัสซาเรลล่า เป็นชีสจ้ะแล้วเราจะเอามาทอด ส่วน หมูสับนี่เด้อจ้ะ สงสัยบ่ใส่สิเอาไป แช่แข็งเขาก็สิมาเฮ็ดข้าวผัดแล้วก็เขาก็สิมีบักแตงเนาะ ส่วนตัวนี้ เขาก็สิทอดกรอบเป็น ผักข้างเคียง <laughs> เป็นหมูข้างเคียง กินก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเขาเจ้าไป ฮะ นะตอนนี้กะ สิ่งแรกกะ ก็สิมาทอด แม่งอัน อันนี้ก็เด้อนี่ ซิเกตมันน้อยอหยังก็บ่จักดอกอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่แม่นเป็น <laughs> ไม่เป็นอาจารย์ โอเคจ้า ตอนนี้ก็ก่อนสิมาผัดกับผัดเด้อสิมาทอด ของกรอบๆแกรบๆก่อนเด้อจ้ะ เราก็มีมินิ เอ่อ อีหยังก็เอิ้นอีหยังวะปอเปียะเนาะบ่ได้ห้อยเองดอกจ้ะ ซื้อมาจ้ะ เสียดายของ เพราะว่าล้างตู้เย็นจ้ะเพราะว่าไปเจอ ก็ต้องเอามาทอด เพื่อไม่ให้เสียของ ถ้าค่อยห้อยเองก็สิห่ออันใหญ่ด้วยจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนี่ยก็บ่ทันห่อปอเปียะเลยจ้าขัง คิดว่ามินิ ปอเปี๊ยะของเราก็ เหลืองกรอบได้ที่แล้วจ้ะตักขึ้น นะ ส่วนตัวนี้นะจ้ะก็จะเป็น สเน็ค ข้าวเหนียวว่ะมัสซาเรลล่าเนาะ อันนี้ซื้อมาได้จ้ะอันนั้นก็ซื้อ ไม่ได้ทำเองหรอก มีเวลามาเฮ็ดหรอก เวลาเฮ็ดสวนก็ยังบ่มี
Ich mach sowas perfekt. Du weißt schon.
คิดว่านี่ก็เหลือง พอแล้วจ้ะ มา ต่อบัดนี้ก็สิเป็น หมูหมักของเราเด้อจ้ะ ไปตับเปลี่ยนน้ำมันอยู่ได้ดิ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มา เป็นหมู ได้ยินเสียงอีกา กวากกวากอยู่นั่นแหละ เป็นหมู ทอดนะแต่พอเป็นหมูเทมปุระนะจ๊ะ เพราะว่าเขาสีทอด กินกับ ข้าวผัดของข้าเจ้าถ้าข่อยบ่กินน้ำหมกเด้อ โอเค ไฟแรงไปไหม คนไฟก่อนจ้ะ ตอนนี้เป็นหมูแล้วจ้ะ เป็นหมูทอดกรอบด้วยจ้ะ ชุบแป้ง พองกำลังพอดี โอเคก็จ้ะกรอบได้ที่แล้ว เราก็จะตักขึ้นแล้ว ตอนนี้ต่อไป ก็จะมาผัดข้าวผัดด้วยจ้ะ ทุกอย่างทอดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะมาทำข้าวผัดด้วยจ้ะ ข้าวผัดใส่เนย บ่มีหมูไม่อย่างเราด้วยจ้ะ จะใส่ผักแทน เป็นข้าวผัดเนยด้วยจ้ะ ใส่ตัวนี้พอ กับพริกไทย เดี๋ยวใส่ ปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ รสดีจ้ะ ประมาณนี้พอ ใช้ได้ ผัดแบบนี้แล้วจะเอาไปนั่ง กินหรือว่าเอาไปห่อปอเปียะกันแซ่บแซ่บเลยจ้ะ เพราะว่าเอ่อในผักที่ฮะเอาลงมาผัดเนาะ มันจะมีเนย เนยสำหรับปรุง รสชาติอาหารปรุงแต่งอาหาร จะอร่อยมาก โอเคนะจ้ะข้าวผัดเนยของเราก็เอาประมาณนี้ก็โอเคใส่ได้เลยจ้ะอ่ะเราจะไปจัดจานละ โอเคจ้า คลิปนี้ของเราก็มีประมาณนี้แหละจ้ะก็ข้าวผัดธรรมดาธรรมดาที่ว่ามีผักอยู่ในเอ่อช่อง ฟรีซช่องแข็งเนาะเอามาเฮ็ดข้าวผัด แล้วก็มีของเหลือก็คือปอเปี๊ยะเนาะ ก็เอามาทอดเพื่อไม่เสียของ แล้วก็มี แม่อันนี้ สนุกสนุกกันเนาะมันเย็นแล้วเนาะมันก็บ่ยืดบ่เยียดแล้วล่ะ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นหมู หมูชุบแป้งทอดจ้ะ ก็นิ่มอร่อย เพราะว่าได้กินเองหรอก ชิมทุกอย่างเป็นของพ่อบ้าน เมนูง่ายๆ แล้วก็อร่อย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้าไว้พอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า